สวัสดีครับ Le Français de Chalermkiat Mina วันนี้จะมาดูเรื่องทางไวยากรณ์คือ le gérondif นะครับ gérondif นั้นก็คือเราทำกริยาสองอย่างนะครับประธานทำกริยาสองอย่างในเวลาเดียวกันนะครับ ส่วนมากแล้วก็จะบอกเหตุการณ์ว่าเวลาทำพร้อมกัน หรืออาจจะบอกเป็นสาเหตุก็ได้เพราะอะไรหรือเพราะอะไร เรามาดูวิธีการกระจายของกริยานะครับ เราคงรู้จักเรื่องของ participe présent แล้วนะครับ ก็คือเรานำ กริยาที่ผันกับประธานคือ nous เนี่ยตั้งนะครับ แล้วก็ตัดส่วนหางก็คือ ons ออกนะฮะตัด ons ออกแล้วเราก็เติม rnt เข้าไป อันนี้ในหลักการของ participe présent นะครับ ทีนี้เราก็จะใช้แบบเดียวกันกับใน gérondif แต่ gérondif นั้นจะต้องมี en นำหน้านะครับ มี en นำหน้าคำกริยานั่นเอง เช่น en parlant อย่างนี้ตัวอย่างเช่น nous parlons นะครับ nous parlons ก็จะเป็น parlons นะครับ จาก nous parlons เป็น parlons นะครับ หรือว่า nous buvons นะครับ buvons ก็จะเป็น buvons ก็คือนำกริยาที่ผันกับ nous นะฮะใน temps présent นะครับ มาตั้งและตัด ons ออก ทีนี้กริยาที่พิเศษ เช่นคำว่า manger ที่แปลว่าทานอาหารเนี่ย ตัว g นั้นตามหลักของเสียงแล้วตามด้วยตัว e เนี่ยจะออกเสียง j แต่ถ้า j เนี่ยตามด้วยตัว o นะฮะมันก็จะออกเสียงเป็นเกเป็นโกนั่นเอง เพราะฉะนั้น มันก็ไม่สอดคล้องกันนะครับ ก็จะเป็น nous mangeons โดยการเติมตัว e เข้าไปนะครับ ทีนี้เวลาเรามาเปลี่ยนเราก็เติม rnt แต่ก็ต้องใส่ e เข้าไปด้วย ก็จะเป็น mangeons นะครับ mangeons nous lisons lisons นะครับ ก็เป็น lisons นะครับ lisons อันนี้มาดูตัวอย่างหรือแบบฝึกหัดกันนะครับ Réécrivez ces phrases en utilisant le gérondif ก็หมายถึงว่าลองแต่งประโยคใหม่โดยใช้ gérondif นะครับ ตัวอย่างที่ 1 ภาษาไทยให้ไว้นะครับว่ามารี ทำงานบ้านและหล่อนฟังดนตรีก็เป็น Marie fait le ménage et elle écoute de la musique นะครับ เราก็จะได้ประโยคว่า Marie fait le ménage en écoutant de la musique เราใช้ en เข้าไปนะครับ écoutant de la musique นะครับ ข้อ 2 หล่อนร้องเพลงและมองออกไปทางหน้าต่าง อันนี้คือ2การกระทำนะครับ ก็เป็น elle chante นะ et elle regarde par la fenêtre ก็เป็น elle chante en regardant par la fenêtre ข้อที่ 3 ก็จะบอกว่า พ่อของฉันนะครับ พ่อของ mon petit frère ก็คือน้องชายของฉันนะครับทำการบ้านนะฮะน้องชายของฉัน ทำการบ้าน และเขา กินลูกอมนะหรือทอฟฟี่ก็ได้ลูกอมนะครับ ก็คือทำสองอย่าง เราก็พูดว่า mon petit frère fait ses devoirs en mangeant des bonbons อย่าลืมนะครับ manger นั้นก็ต้องเติม e เข้าไปด้วยนะเป็น mangeant นะครับ Mon petit frère fait ses devoirs en mangeant des bonbons นะครับ ข้อต่อไปก็จะบอกว่า Jean ออกเดินทางและกล่าวลาทุกคนนะครับ Jean part นะครับ ก็ได้ว่า Jean part et il dit au revoir à tout le monde ก็จะเป็น Jean part en disant au revoir à tout le monde นะครับ en disant ก็คือก็กล่าวลาด้วยนะครับ อันนี้เป็น gérondif ทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน ข้อต่อไปครูอธิบายบทเรียนและเขียนบนกระดานดำ Le professeur explique la leçon et il écrit au tableau อันนี้สองประโยคใช่ไหมครับ เราทำให้เป็น gérondif เขาบอกว่า Le professeur explique la leçon en écrivant นะครับ โดยขณะที่เขียนด้วยนะครับทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน au tableau ข้อต่อไปนะครับ เขาออกเดินห่างออกไปแล้วก็มองดูเบื้องหลังเขานะครับ เขาเดินห่างนะฮะเดินออกไปหรือเดินห่างไป เดินห่างไปนะครับ และมองดู il s'éloigne et il regarde derrière lui เราก็จะได้ว่า il s'éloigne en regardant derrière lui นะครับ il s'éloigne en regardant derrière lui นะครับ ข้อที่ 7 เขาขับรถและร้องเพลงในเวลาเดียวกัน il conduit et il chante en même temps ก็จะได้ว่า il conduit en chantant en même temps นะครับ ข้อที่ 8 หล่อนหัวเราะและร้องไห้ในเวลาเดียวกัน อันนี้ก็คือสงสัยจะเสียเส้นแล้วนะครับ ก็เป็น elle rit et elle pleure en même temps ก็จะได้ว่า elle rit en pleurant en même temps นะครับ ข้อที่ 9 พวกเขากดกริ่งขณะเปิดประตู Ils sonnent et ils ouvrent la porte ก็จะเป็น Ils sonnent en ouvrant la porte นะครับ ข้อที่ 10 แม่ได้รับอุบัติเหตุขณะทำงาน Maman a eu un accident et elle travaillait ก็จะได้ว่า Maman a eu un accident en travaillant นะครับ แล้วก็ข้อต่อไป เขารู้สึกหนาวขณะที่ออกไปข้างนอก โดยไม่ได้สวมใส่เสื้อคลุมกันหนาว Il est sorti sans son manteau et il a pris froid. Manteau แปลว่าเสื้อคลุมกันหนาวนะครับ ในประโยคนี้เราก็จะได้ว่า Il a pris froid เขาหนาวนะครับ Il a pris froid นะครับ แล้วก็เป็น en sortant En sortant นะครับ แล้วก็เป็น sans son manteau ครับ ก็คือเขาไปข้างนอกโดยว่า ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวเลยนะครับ ก็จะได้ว่า il a pris froid, il a pris froid en sortant sans son manteau นะ sans son manteau วันนี้ดูตัวอย่างแค่ 11 ตัวอย่างก่อนนะครับ ในวันต่อไปจะมาดูเรื่องของ gérondif ต่อนะครับ